สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Mongkolname Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำชื่อมงคลสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันกันนะคะ สำหรับวันพุธนี้พิเศษหน่อยนะคะ จะมีแยกเป็นพุธกลางวันและพุธกลางคืน ตามหลักทักษะปกรณ์ค่ะ อย่างที่เคยแจ้งไปแล้วในคลิปก่อนๆว่า Mongkolname Channel ใช้สามศาสตร์หลักในการแนะนำชื่อนะคะ และทั้งสามศาสตร์จะต้องได้เกณฑ์ดีถึงดีมากเท่านั้นค่ะ เราถึงจะนำมาแนะนำนะคะ มาที่ชื่อแรกที่เราจะแนะนำกันนะคะ ชื่อนี้เลยค่ะ ยะสัสวิน สะกดด้วย ยอยักษ์ สอศาลา ไม้หันอากาศ สอเสือ วอแหวน สระอิ นอหนู อ่านว่า ยะสัสวิน สะกดด้วยภาษาอังกฤษ Y A S U S S A W I N แปลว่า มีชื่อเสียงในทางเก่งกล้า สำหรับชื่อยศสวินนี้ เหมาะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร วันพุธกลางวัน วันพุธกลางคืน และวันเสาร์ค่ะ สำหรับชื่อนี้ตามหลักทักษาปกรณ์แล้ว ได้ตำแหน่งสีนำ เพราะฉะนั้น ผู้ชายที่ต้องการตำแหน่งสีนำ ต้องชื่อนี้เลยค่ะ ตัวอักษรแรก ยอยักษ์ ได้ตำแหน่งสี ส่งผลถึงความเป็นสิริมงคล คุณงามความดี ความร่มเย็นเป็นสุข ความเป็นปึกแผ่นมั่นคง และการได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองค่ะ ถัดไป สอศาลา ได้ตำแหน่งมูละ ส่งผลถึงการมีทรัพย์สิน ต้นทุนที่บิดามารดามีไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินต่างๆ ที่อยู่อาศัย รวมถึงความมั่นคงด้วยค่ะ ต่อไป ไม้หันอากาศ เป็นสระนะคะ ได้ตำแหน่งอุตสาหะ ส่งผลถึง ความเพียร ความพยายาม การมีสองสิ่งนี้ ก็ทำให้ความสำเร็จในทุกๆด้าน อยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วค่ะ ถัดไป สอเสือ ได้ตำแหน่งมูละเช่นเดียวกันค่ะ และถัดไป วอแหวน ได้ตำแหน่งสีค่ะ สระอิ เป็นสระเช่นกัน ได้ตำแหน่งอุตสาหะ และอักษรสุดท้าย นอหนู ได้ตำแหน่งอายุ ส่งผลถึง ความเป็นอยู่ที่ดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำให้เกิดสิริมงคลต่อสุขภาพ ร่างกายจะสมบูรณ์แข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน มีอายุยืนค่ะ และชื่อนี้ไม่มีตัวอักษรใดเลยค่ะ ที่ได้ตำแหน่งกาลกินี ตามหลักทักษะแล้ว ชื่อนี้จึงดีสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะ มาดูผลรวมของกำลังดาวตามหลักเลขศาสตร์กันนะคะ ชื่อยะสัสวินนี้ได้ผลรวมเท่ากับ สี่สิบเอ็ด ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากสำหรับเลขศาสตร์ค่ะ เลขนี้จะทำให้ชีวิตประสบผลสำเร็จอย่างมั่นคง สติปัญญาดี ความจำแม่นยำ จะนำพาไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มีความสุขุมนุ่มลึก ชอบไขว่คว้า ค้นหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตของตัวเอง และยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความคุ้มครอง มีโอกาสได้ไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศในทุกรูปแบบ เช่น ศึกษาต่างประเทศ เที่ยวต่างประเทศ อยู่ต่างประเทศ หรือคบหากับคนต่างประเทศค่ะ และสำหรับหลักอายตนะหก ได้รหัสกำลังดาวเท่ากับหนึ่ง ผู้ที่ได้เลขหนึ่งนี้ ชะตาชีวิต กล้าแข็ง สง่างาม ร้อนแรง มีอำนาจวาสนาบารมีที่ดี จิตใจดี เป็นผู้นำครอบครัวที่ดี และเป็นที่เคารพนับถือของบุคคลทั่วไป ใครที่ได้ใกล้ชิด จะรู้สึกอบอุ่นและสบายใจค่ะ เมื่อดูแล้วนะคะ ชื่อยสัสวินนี้ เป็นชื่อที่ไม่ค่อยได้ยินกันมากนัก สำหรับใครที่ชอบชื่อที่ไม่ค่อยซ้ำ ชื่อนี้เหมาะมาก สำหรับผู้ชายที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะ ได้เกณฑ์ที่ดีมากในทุกๆศาสตร์เลยค่ะ โดยเฉพาะในหลักเลขศาสตร์ค่ะ ได้ผลดีมากๆเลยมาที่ชื่อต่อไปที่จะแนะนำสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะ ภัทรนันท์ สะกดด้วย พอสำเภา ไม้หันอากาศ ทอทหาร รอเรือ นอหนู ไม้หันอากาศ นอหนู ทอทหาร การัน อ่านว่า พัทระนัน สะกดด้วยภาษาอังกฤษ P H A T T R A N A N แปลว่า ผู้ที่มีต้นกำเนิดที่ดีงามค่ะ ชื่อภัทรนันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธกลางวัน และวันเสาร์ เราจะมาเน้นดูกันที่ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันกันนะคะ ตามหลักทักษะแล้ว อักษรตัวแรก พอสำเภา ได้ตำแหน่งเดช ส่งผลถึง อำนาจ วาสนา ชื่อเสียง เกียรติยศ ความสง่างาม อำนาจการปกครอง ความเจริญก้าวหน้าแห่งชีวิต และตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีค่ะ ถัดไป ไม้หันอากาศ เป็นสระ ได้ตำแหน่งอุตสาหะ ส่งผลถึง ความขยันหมั่นเพียร ซึ่งทำให้เกิดผลสำเร็จ มีมานะอุตสาหะ มีความพยายามของตนเอง มีความรับผิดชอบสูง มีหัวคิดริเริ่ม และมีแรงจูงใจที่ดีค่ะ ต่อไป ทอทหาร ได้ตำแหน่งอายุ ส่งผลถึง ชีวิต ความเป็นอยู่ สุขภาพร่างกายที่ดี อายุยืนยาว ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน กายใจเป็นสุขค่ะ อักษรถัดไป รอเรือค่ะ ได้ตำแหน่งสี ส่งผลถึง ความเป็นสิริมงคลของชีวิต คุณงามความดี ความร่มเย็นเป็นสุข บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ความมั่นคงนั่นเองค่ะ และสุดท้าย นอหนู ได้ตำแหน่งอายุเช่นเดียวกันค่ะ ตามชื่อภัทรนันนี้ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ได้ตำแหน่งเดชนำ เพราะฉะนั้น ผู้ที่อยากได้ชื่อที่ส่งผลถึงอำนาจ ชื่อเสียง ยศตำแหน่ง ชื่อนี้เป็นชื่อที่ดีมากเลยค่ะ มาดูตามหลักเลขศาสตร์กันบ้างนะคะ สำหรับชื่อภัทรนันนี้ ได้ผลรวมกำลังดาวเท่ากับ ยี่สิบสี่ ทำให้เป็นคนที่มีเพื่อนมาก และเพื่อนฝูงมักจะให้การอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นอย่างดี เป็นคนมีกิริยามารยาทนุ่มนวล เป็นที่รักของคนทั่วไป เป็นคนมีสติปัญญาว่องไว แตกฉาน มีเสน่ห์มาก เป็นคนอย่างรู้การไกล เข้าใจสิ่งแวดล้อมรอบตัวได้อย่างดี มักจะมีโชคลาภ ได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลอื่น ถือว่าเป็นเลขที่เข้าเกณฑ์ดีมากเลยค่ะ ต่อไปมาดูตามหลักอายตนะหกกันนะคะ เมื่อคำนวณแล้ว ได้รหัสกำลังดาวเท่ากับแปด มีบารมีดั่งเจ้าคนนายคน เป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการ เป็นที่เคารพยำเกรงแก่ผู้คน มีความสุขกายสุขใจ มีอำนาจวาสนาบารมี โดยรวม ชื่อภัทรนันท์เป็นชื่อที่ดีตรงตามหลักทั้งสามศาสตร์เลยค่ะ ชื่อสุดท้ายที่จะแนะนำในคลิปนี้ของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน คือชื่อนี้ค่ะ ปาระเมศ สะกดด้วย ปอปา สระอา รอเรือ สระเอ มอม้า สอศาลาค่ะ อ่านว่า ปาระเมศ สะกดด้วยภาษาอังกฤษ P A R A M A T E ชื่อนี้แปลว่า บารมีค่ะ ชื่อปารเมศเหมาะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร วันพุธกลางวัน วันพฤหัสบดี และวันเสาร์ค่ะ จากคลิปนี้เราจะแนะนำเฉพาะผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ตามหลักทักษาปกรณ์แล้ว ตัวอักษรตัวแรก ปอปลา ได้ตำแหน่งเดช ส่งผลถึงความกล้าหาญ ความมีอำนาจ มียศศักดิ์ มีวาสนา มีบารมี มีชื่อเสียงเกียรติยศ มีความเข้มแข็ง มีความกระตือรือร้น ความขยันขันแข็ง ความยำเกรงของผู้คนรอบข้าง ความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานและฐานะทางสังคมค่ะ ถัดไป สระอา เป็นสระนะคะ ได้ตำแหน่งอุตสาหะ ส่งผลถึงหน้าที่การงาน ความพยายาม ความมีมานะ ความมีอุตสาหะ ความขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และการเรียนรู้ค่ะ อักษรถัดไป รอเรือ ได้ตำแหน่งสี ส่งผลถึง ความมีสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ความมีเสน่ห์ มีคนรักใคร่เมตตา การยกย่องจากผู้คนมากมาย ต่อไป สระเอ เป็นสระเช่นกันค่ะ และได้ตำแหน่งอุตสาหะนะคะ อักษรถัดไป มอม้า ได้ตำแหน่งเดชเช่นเดียวกันค่ะ และอักษรสุดท้าย สอศาลา ได้ตำแหน่งมูละ ส่งผลถึงความมีฐานะจากหลักทรัพย์ หลักฐานทรัพย์สินเงินทอง ทุนทรัพย์ที่ดินบ้านเรือน มรดกตกทอดค่ะ สำหรับชื่อปารเมศนี้ ตามหลักทักษาแล้ว ไม่มีตัวอักษรใดเลยนะคะ ที่เป็นกาลกินีสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะ และเป็นชื่อที่ดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับหลักเลขศาสตร์ ผลรวมกำลังดาวได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เป็นคนที่มีเสน่ห์ เข้าสังคมเก่ง มักจะเป็นคนเด่น มีคนยกย่องให้เกียรติ มักเป็นบุคคลสองลักษณะในตนเอง คือ การแสดงออกภายนอกมักจะดูอ่อนแอ แต่จริงๆแล้วสภาพภายในเป็นคนกล้า เป็นคนเข้มแข็ง เรียกว่าเป็นคนซ่อนบุคลิกของตัวเองได้อย่างแนบเนียน ยากที่ใครจะอ่านใจได้ค่ะ และเมื่อดูตามหลักอายตนะหก ได้รหัสกำลังดาวเท่ากับสอง ชะตาชีวิตสูงส่ง มีจิตใจอ่อนโยน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความสง่า ใครได้อยู่ใกล้ หรือคบหาด้วยก็จะมีแต่ความสุข จะไปอยู่ที่แห่งใดก็จะมีแต่ความรักใคร่ผูกพันและคิดถึงค่ะ ดูจากทั้งสามศาสตร์แล้ว ชื่อนี้ถือว่าเป็นชื่อที่ดีเลยค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน สำหรับผู้ที่ชื่นชอบคลิปแนะนำชื่อ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้นะคะ Mongkolname จะทำคลิปแนะนำชื่อให้ได้อัปเดตกันอยู่เสมอค่ะ และสำหรับผู้ที่ต้องการสอบถาม หรือต้องการคำแนะนำ สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ และหากต้องการข้อมูลอื่นๆ สามารถติดตามเพจ ตั้งชื่อลูก เปลี่ยนชื่อใหม่ เลขมงคล ทำนายฝัน ซึ่งจะมีข้อมูลมงคลต่างๆ อัปเดตให้อยู่เสมอค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ